สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะเจอกันน้องบิวนะคะในแก้วพันธุ์ฟาร์มโคขุนสตูลนะคะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่อยากหัดเริ่มเลี้ยงวัวขุนไม่โลอะไรเลยไม่มีความโลอะไรเลย แต่บางคนนะคะเคยเลี้ยงวัวบ้านมาก่อนเคยเลี้ยงลูกผสมมาก่อนเคยเลี้ยงแม่พันธุ์มาก่อนอยากจะปรับเปลี่ยนมาเป็นไซส์วัวขุนณปัจจุบันนะคะน้องบิวแนะนำเลยว่าไซส์ข้างหลังน้องบิวค่ะเป็นไซส์ที่รู้สึกว่า ราคาไม่แรงเกิน ขุนและยังพอเหลือกำไร แถม คนที่เพิ่งหัดขุนครั้งแรกกำลังทำคอกเกือบจะเสร็จแล้วเลี้ยงครั้งแรกห้าตัวเริ่มต้นโอเคมากถือว่า เวลาให้อาหารกับแบบช่วยกันกินมอสเวลามันอยู่ด้วยกันกับมันรู้สึกว่ามันก็ไม่โดดโดดเดียวเกินกับเท่าการเลี้ยงตัวเดียวหรือสองตัวนะคะอันนี้น้องบิวแนะนำจากประสบการณ์ที่เราผ่านๆมานะคะเลี้ยงอันนี้คอกที่น้องบิวนั่งอยู่อะค่ะเป็น เซคูณซี อ่าซีคูณซีในซึ่งซึ่งเลี้ยงห้าตัวก็คือสบายมากหกตัวเจ็ดตัวแบบปล่อยแบบเนี้ยค่ะ สบายแล้วก็เพียงพอแล้วก็อยู่ได้แบบว่าคุ้นระยะอ้วน ไม่เกินเส้เดือนก็คือสามารถปล่อยขายได้นะคะโครงข้างล่างน้องบิวเป็นโครงลูกผสมมีแองกัสมี บาเล่มีชาโลเล่นะคะเป็นลูกผสมทั้งหมดห้าตัวชุดนี้ตัวละสามหมื่นห้าพันนะคะ ใครเป็นมือไหมแนะนำยกชุดนี้ไปคุ้นโลพ้นเลยว่าเราจะรู้สึกว่าพี่ดูโครงดูลำตัวดูความยาวนะคะดูความสวยงามของของวัวชุดนี้น้องบิวอยากจะแนะนำว่า บางคน เพิ่งเริ่มอาจจะอย่างแบบ ไม่รู้จะต้องเริ่มยังไงทำอะไรดีทำอะไรก่อนเลือกวัวยังไงก่อน เราก็ต้องลองผิดลองถูกกันไปตามเรื่องนะพี่นะ จะให้มารู้แบบครั้งเดียวที่เดียวทั้งหมดทั้งเพลมันก็เป็นไปไม่ได้ค่ะแต่ว่าบางอย่างน้องบิวก็แนะนำไปได้พี่ก็ไปเสริมต่อสานต่อหรือว่ามีอะไรเราพูดคุยกันรอบนอกได้เวลาพี่ไปคุยเลยจริงๆพี่ทำของเสร็จแล้วรอห้าหัวข่าวคุ้นติดจังว่าวัวน้องบิวชุดข้างหลังเนี่ยค่ะมีการกักตัวเรียบร้อยไม่เป็นโรคตรวจสอบอะไรเรียบร้อยค่ะเวลาน้องบิวเคลื่อนย้ายตอนนี้น้องบิวจะทำเรื่องไปทางอำเภออำเภอส่งเรื่องไปทางจังหวัดจังหวัดส่งเรื่องไปทางกรุงเทพเพื่อขออนุญาตกลุ่มโรคระบาดก่อนนะคะซึ่งไม่ต้องกังวลเรื่องการขนส่ง เลยพอน้องบิวมี ก็เรียกว่ามีใบเคลื่อนย้ายถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างดังนั้นพี่ๆไม่ต้องกลัวกังวลเรื่องวัวของของน้องบิวทุกตัวที่น้องบิวปล่อยน้องบิวมั่นใจได้แล้วน้องบิวดูแลกักเข้าทำยาฉีดวัคซีนให้เขาเรียบร้อยหมดแล้วพี่ๆพาไปคุ้นต่อกับแค่ฝึกกินอาหารต่อเนื่องจากน้องบิวหรือว่าจะเข้ารวมโครงการกับน้องบิวต่อเลยก็ได้ค่ะโครงการเลี้ยงโคซื้อขึ้นปีหกสี่ซึ่งตอนนี้ค่ะนครนะคะ สตูลสงขลาพัทลุงตรังนครกระบี่สุราษฎร์พังงาเข้ารวมโครงการกับเราเยอะแล้วแต่ส่วนใหญ่อะค่ะลูกค้าเราจะน่ารักมากน้องบิวก็เราก็จะปรึกษากันเลยว่าน้องบิววันนี้น้องบิวจับโลเท่าไหร่นะถ้าน้องบิวจับโลเท่านี้ถ้ามีคนมาขอ เซอร์พีโลเท่านี้พี่ขอขายก่อนได้ไหมได้ค่ะน้องบิวยินดีมากคือถ้าพี่ได้ราคาที่ว่าแบบว่าพี่พอใจว่าที่พี่จะขายกับน้องบิว พี่สามารถขายได้เลย หรือว่าถ้าพี่ยังขายไม่ได้ อยากจะขายน้องบิวพี่ก็ติดต่อน้องบิวมาได้เลย เราเป็นเขาเรียกเป็นเพื่อนร่วมงานกันเราทำงานปีเลี้ยงโคบิวหลับเซอร์ให้บิวเป็นตลาดให้ในช่วงแรกๆที่พี่เลี้ยงแบบเนี้ยค่ะ มันไม่ต้องกังวลใจเรื่องตลาดเลย จึงกับเรื่องโครงข้าวคุ้นถ้าพี่หาโครงเองได้พี่จะรวมเข้าโครงการกับน้องบิวกับน้องบิวยินดีพอบางคนเขาเลี้ยงแม่พันธุ์พอเลี้ยงแม่พันธุ์ปุ๊บมันมีโลกเขาอยากจะเอาลูกโพไปเข้าคุ้นเอาลูกเมียไปทำแม่พันธุ์ต่อตรงเนี้ยค่ะน้องบิวยินดีแล้วก็พร้อมสนับสนุนเต็มที่เลยเพราะว่ามันจะได้มีลูกพันธุ์เยอะๆขึ้นเพื่อจะได้พีพีอะค่ะ จะได้มาเลือกโครงกันเลย เดี๋ยวน้องบิวจะให้พีพีดูโครงข้างล่างนะคะ เพื่อใครกำลังทำคอกเซ็ตแล้วล่อวัวลงถึงยังกลัวว่าถ้าไปห้าวัวตามบ้านนู่นแบบนี้เดี๋ยวจะเป็นโรคแนะนำมาที่ฟาร์มน้องบิวได้ค่ะ ตอนนี้น้องบิวยังเคลื่อนย้ายได้ทุกตามกฎหมาย แต่ก็ต้องมีการระมัดระวังนะคะ โรคมันเกิดได้ทุกช่วงจังหวะเวลาอยู่แล้วสิ่งที่เราต้องมีคือการระวังตัวมากขึ้น ดูแลมากขึ้นใส่ใจมากขึ้น เพื่อจะได้ดูแลวัวของเราให้เป็นให้ดีขึ้นแค่นั้นเอง ให้เราหยุดทำน้องบิวก็หยุดทำไม่ได้นะคะเพราะน้องบิวยังยึดอาชีพที่เลี้ยงวัว คุณสร้างรายได้อยู่เลี้ยงครอบครัวอยู่เหมือนเดิม แต่น้องบิวสามารถดูแลป้องกันเขาให้มากกว่าเดิมได้ พี่ๆคนไหนที่อยากเข้าร่วมโครงการกับน้องบิวนะคะ โทรสอบถามน้องบิวได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง เก้า สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่งค่ะ รับประกันได้ว่าพี่ๆจะได้แบบว่า ความรู้ได้เพื่อนคุยได้เพื่อนคู่คิด แล้วก็ได้เป็นตลาดรวมกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวดูดูข้างหลังกันนะคะ ทั้งหมดไปนะคะ จะมีแบบ เลมันแองกัส เดี๋ยวมีภาพไปดูนะคะ พี่ๆจะได้เห็นแต่ละตัว ลองดูเพื่อถูกใจตัวไหนนะคะ แต่น้องบิวขอเป็นคนเดียวยกชุดห้าตัวนะคะ เราจะได้แบบไปคุ้นพร้อมๆเพราะว่าน้องบิวฝึกให้เขาอยู่ร่วมแล้วเราสามารถคุ้นรวมได้ นี่ พี่ดูโครงสร้างเขานะคะ พวกนี้ยังยังเป็นโครงอยู่เลยนะคะ อัตราแรงเนื้อจะขึ้นได้เยอะมาก อันนี้ตัวนี้เป็นแองกัสลูกผสมนะคะ นี่ เนี่ยค่ะเรียงลายให้ดูเลย นี่นะคะ โอ้ของแข็ง